เรียบร้อยครับกับสูบโทน ไซส์สวย
สวยนะครับ
ดูให้คนตกกัน
ถือตั้งนานนะครับ
โอ้ โอเคไซส์ใช้ได้ครับ
โลน่าจะมีอยู่นะครับ
ไม่ยอมเว้ย หยุดเล่นมันก่อน พวกมันมาแล้วครับ ไม่ยอมครับ เรียบร้อยอยู่ไซส์สวย
สวยครับโลกว่า
ตัวนี้ไซส์สวย กล้องส่องแหม
ตัดต่อได้อะ
ได้พี่
โอ้โหจะกลืนเบ็ดเลยนะครับ
แกะคอออกเลยบอกงั้น
แล้วแต่ หาหน่อยนะครับ ใครจะถ่าย ใครเป็นถ่าย
เดี๋ยวถ่ายพี่เนี่ย ป้าพี่ถ่ายกันเดี๋ยวของห้อใหญ่กว่าเขาถ่าย แนวไหนแนวนี้เนาะ หนึ่งสอง เอ๊ะเอาอีกไหม
พูดเนี่ย
หนึ่งทำไมมันมืดเหรอพี่
ได้ปรับ
โอเครู้เรื่องอ่อนรัวเลยกู
ครับ
โอ้ยตัวใหญ่สุดแล้วอะ แซงแล้วอะ อ้าวลงไปอยู่กับน้องลูก มาเพ่มาเพ่
เนี่ยตัวนี้ไงวะเนี่ย
ถ้ามันไซส์นี้นะพี่โอเคอะ
หมดนะเขาสี่ห้าตัวสี่ ถูกที่แรก
ทีกับไซส์นี้เนาะ รู้เรื่อง จัดไปอีกหนึ่งนะครับ โปตระ นี่